สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนครับ พบกับผมแซมวิ่งครับทุกคน นี่ฮะ นี่เขามาทำอะไรกัน เขามาทำอะไรกันเนาะ เย้ย อ้าว
ที่เปียกตั้ง หกเสา
จัดสารผ่านสามอีกแล้ว
ไอ้ออกอีกพันนึงอะนะ กุญแจเลื่อนทุกคนแบบนี้เด้ เอาวันนี้ก็ไปขับรถไปโค้งสิ
คือได้ คือได้ใส่ผ่านสามขึ้นเนี่ย ให้ช่างเพิ่ม
อ่ะ โอ้มันหนัก
อ๋ออันนกมันหนัก
เขาว่าจะไถ
อ๋อใส่อันสามพ่อ <coughs> หนักก็วิ่งไม่ออกแต่เย้ยบนครับ <laughs>
เออรถคันนี้จอดเงาดีเลย
สวัสดีครับช่องไหนครับนี่
แซมแลนครับ
ขอสับไทยได้ไหมครับ
อ๋อแซมวิ่งครับแซมวิ่ง
เอาเลย
ฮะ
ไม่กลัวหาด้วย
ยังนะ
ตังนี้
ไหนอยากฟังเสียงครับอยากฟังเสียงโบคันนี้ครับทุกคนคันเร่งอยู่ใส่เนาะ อ่าทำไมไม่ได้เหยียบปุ๊บ ทำไมไม่ค่อยดังเหมือนตอนนั้นว่าแต่เย้ยอ้าแต่เย้ยโอ้โอ้ โอ้ อย่าว่าบอกฮะ โอ้
ตีน่ะแข็ง
อย่าว่าตีหนาแข็ง โอ้ยเจ็บเลยว่าแต่เย้ย
นี่ค่อยๆนะ
โอ้ยเจ้าเฮ็ดแห้งเนาะ อันนี้ทำอะไรครับเนี่ยฮะ
เฮ้ยเฮ้ย มันเงียบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
แล้วก็ต้องสร้างเนาะโอ้
โอ้
ยเขาก็ไม่สร้าง
ย
บัดแนวอื่นก็บ่ให้สร้างเฮ็ดนำว่ะ
ไปเฮ็ดอยู่ได้ล่ะ
โอ้ย
โอ้ยเพิ่นเฮ็ดแป๊บเดียว
โอ้ยยังไม่ได้อันนี้เลยว่าแกะ
ดี ดีว่าไปสตาร์ทเมียโคเป็นผู้ทำแบบนั้น
เอาไปมันยานฟัง
เอาอันนี้ดิ
ใส่หัวมันหรอก
แม่นบ่
เอาแม่ก็จะไปลากรถ
อืม
<laughs> เออเขาอันนั้นของอายมันเนาะ อยู่เรื่องรถข่อยไหม ยังไม่ได้ออก
ไปก่อนดี
อ๋อของตัวเลย
แม่นบ่ของผมบ่
นี่เขาไปก่อนดิ
อ๋อ
เดี๋ยวมือพ่อขาดที่ว่าจะไปดึง
อ๋อของผมเนี่ยเนาะ ไว้
เพราะว่าเพราะว่านี่แล้ว
เออโอเคโอเค แต่เย้ยเร็วหน่อย
เอา
แล้วยังไม่ได้ง่ายเลย
พอแล้ว พอมันติดเล็กน้อยนั่นน่ะ เยี่ยม
นี่ใส่พันสามขึ้นแล้วครับคันนี้ พันเจ็ดมันหนัก
ว่าครับ บัดจังซี่คืออ่อนแอแสอยู่
เนี่ยอันนี้ก็รอหัวหน้าโจย มาครับยังไม่มาเลยหัวหน้าโจย โอ้ ยังเนี่ย ขึ้นเหลืองครับแค่วะ
น้องใหม่ครับ
กระบะดำครับป๊าด
ยางหน้าล้างใหม่นะสี่ครับ
โอ้เห็ดใหม่เลยวะ แอง ยังเนี่ย มิตซูบิชิ ป๊าด ปาดรถเทศบาลว่าเหลืองอ้อยๆวะ ยางก็ใหม่ครับนี่ครับยางใหม่โอ้น้องเหลืองของเรา นี่ครับล็อกเหมือนดำเลยครับ นี่ฮะ ทำสวยเลยครับนี่ โอ้ เก็บสีใหม่หมดครับคันนี้ อ่ะซอยกันดึงครับ ช่วยกันดึงช่วยกันดึง
ไอ้แขนหักนี่แล้ว
อันนี้เปลี่ยนพานตาใหม่ครับคันเหลืองนี่น้องเหลืองน้องส้ม ได้แล้วบอก
เวลาเอียงวะเนี่ย
เอามึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ
<laughs> โอ้เดินหอบครับ
ไอ้
สุดที่เหลือวะ
ครับวันนี้เรามาดูระบบเดินหอบนะ
<laughs> ไหนคันนี้เดินหอบแล้วครับคันนี้ โอ้โห แม่งสุดจัดครับใส่กล่องมาครับคันนี้ <laughs> เย้ยเสร็จยัง
โอ้ยอย่าให้มันเป็นหลายพอแล้ว
แม่นบ่ ประมาณกินก็ดีนะ
ไม่ดีหรอก ขาดแล้ว
นี่ครับคันสามอันนี้ นี่มีหางออกมาเยอะเลยครับ ทำไมหางมันยาวจัง เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วบ่ โอ้ เฮ้ยตาเย้ยโอ้ โอ้ เฮ้ยตาเย้ยโอ้เจ็บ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  อหย่างของเจ้าเนี่ยไหนเออ อ่า ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ